เอาตัวเองมาถ่ายรูปตัวมือ
ครับ
ทุเรียนที่ดีคือทุเรียนของ
ของ
คิม
เมียครับ
แป๊บนึงอ่ะ
อ่ะพี่ถามก่อนเลย
ต้องต้องถามเรื่องงานไหมคะวันนี้
เอาได้เลยสิได้เลยสิมันจบแล้วนะ
อ่ะพี่หมากงานเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋องานอ๋องานวันนี้ใช่ไหม
เออ
ดีครับ <laughs> ดีก็ก็ได้ยินดีด้วยนะครับ ที่จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วของ icberlin นะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากจะให้เขาก็พัฒนาต่อไปนะครับผมในรูปแบบใหม่ๆ
เออ
แล้วก็ความมีความหลากหลายมากขึ้นสำหรับคุณทุกกลุ่มผู้บริโภคครับผม
พี่หมากชอบอะไรในแบรนด์นี้ฮะ
ชอบสไตล์
อืม
จริงๆ เพราะว่าเอ่อเข้าไปในร้านแว่นน่ะ ผมเห็นเขาโดดเด่นที่สุดเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากด้วยขาแว่นมันเป็นแบบเนี้ย
อ่า
ใช่ แล้วก็เบามากครับ ใส่สบายมาก
เออ
อย่างเมื่อกี้ร้องเพลงนี่คือตั้งใจให้มันผิดหรือว่าเป็นมุก
เป็นแบบการหลบลิขสิทธิ์หรือยังไงฮะ
ผิดจริง ผิดจริง ผิดจริง
ผิดจริงเหรออ๋อนึกว่าหลบลิขสิทธิ์ไง
ผิดคีย์ด้วย
ขอโทษ
ผิดคีย์ด้วย
ผิดคีย์คีย์ไต่ไม่ถึงวันนี้ เจ็บคอ
ไม่ไม่ได้ร้องนานหรือยังไงพี่หมาก
ไม่ได้ร้องนาน ไม่ได้ร้องนานตื่นเต้นด้วยครับวันนี้ครับผมก็ก็ดีที่แอลลี่มากู้หน้าพี่นะฮะก็สร้างความสนุกสนานในงานต่อไป
อย่างตอนที่ตอนที่ดนตรีมันเงียบไปแล้วเรามันขึ้นมาใหม่อ่ะ
เออ
ก็งงไหมอ่ะ
เออ
งงครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ก็
เออ
นะ ก็ไม่พอดีเราเล่นมุกไง
อ่า
ไอซี Berlin ใช่ไหม
อ่า
ไปเลย
เนื้ออื่นไปเลย ขอโทษ
มุกพาเขวเหรอครับพี่หมาก
<laughs> พอเข้าพอเข้าลูกค้าเสร็จปุ๊บ
เขวเลย
เออ
ไปเลย
ขอโทษครับ
เอออ่ะฝากเชิญชวนให้สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบ
ครับ
พวกการใส่แว่นหรือว่าพกพาเป็นแฟชั่น
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ เหมาะกับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะครับ มีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดก็ลองไป หาชมหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
เอาเรื่องก่อนอาหมาก
ขายยาที่ขายแว่นทั่วไป
ขายแว่นทั่วไปพี่เอออะไรล่ะ
เออ
เอออาหมากรู้สึกไงว่าวันนี้มาออกงานแฟนๆก็ยังมีเสียง
อะไรวะเนี่ย
เออ
กรี๊ดแต่ก็รู้สึกว่าแต่งงานแล้วก็ยังฮอตเหมือนเดิม
อุ้ยพี่
ไปฟงไปไฟยังแน่นอยู่นะ
ขอบคุณกราบขอบคุณมากครับ
โอ้โหกลับเลย
กราบกราบขอบคุณจริงๆ ก็ก็เราก็ชื่นใจอะเนาะเราก็ไม่หวงเหวงนะครับแล้วก็ก็ไม่รู้ก็ยังไงอะก็ดีใจที่เขายังรักเราอยู่แล้วก็ชื่นชมติดตามสนับสนุนเราตลอด
เออ อืม
เออ
ตอนแรกหวั่นใจไหมพี่หมากว่าแต่งงานแล้วเออมันจะน้อยลงไหมหรือยังไง
มีมีกังวลใจไหมอะ
กังวลใจไหมเรื่องนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเอ่อหน้าที่ของเราคือก็ทำหน้าที่ ตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็
อืม
เราก็ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเราก็ยังมีผลงานที่เราต้องสร้างให้มันดีออกมาเรื่อยๆครับ
อืม เอ
แสดง
หลายคน
อ
ว่าการที่
แซวบอกว่า หลังจากแต่งงานเสร็จหมากออกงานทุกวันเลยทุกอาทิตย์
เออ
ก็
อาทิตย์ละหลายหลายวัน
ก็หาเงินครับผมเอาไป
กลับเหรอหาเงินกลับ
งานแต่งก็เยอะไง
หมดไปเยอะ
เออ
เยอะเยอะครับ
เออ หลายที่ด้วย
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อีกที
นับหนึ่งเหรอ
นับหนึ่งใหม่
เข้าวงการใหม่เข้าวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งเหรอพี่หมาก
ไม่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  ก็นั่นแหละครับก็หาเงินฮะหาเงิน
เออไม่ได้เป็น
มันรู้สึกไหมว่ายิ่งแต่งยิ่งยิ่งความฮอตมันยิ่งทวีคูณนะคุณ
อุ้ยจริงเหรอครับ
อืม
เออ
ไม่มั้ง ไม่มั้งก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ทำหน้าที่
เออ
รู้สึกไหมว่าพอมีเจ้าของจริง
ของผมแหละ
ๆ แล้วมันแบบออร่ามันมา
เออ
จริงเหรอ
อยังไงล่ะ
จริงเหรองั้นก็ก็แสดงว่ามันเป็นอะไรที่คู่ควรและเหมาะสมกันมาก
อ่า
เออ กลัวไหมว่าภรรยาเขาจะห่วงเรามากขึ้น
ๆก็
เออ
หวงเหรอ
หวงหวง
เออเพราะหล่อขึ้นไงมันดูหล่อขึ้นมีออร่าขึ้นอย่างเงี้ย
จริงเหรอไม่ต้องห่วงแล้วแต่งงานแล้ว
อ่าใช่ไหมแต่งงานมาไหมครับวันนี้
แต่งงานแล้วก็นั่นแหละครับ ใส่สิครับ
เออ
นี่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
ตลอดเวลา จริง ๆ เขาก็อยู่แถวนี้นะ
จริงเหรอมารอ
เออ <laughs> มารอมารอ
มาเดินเล่นเหรอ
ก็คือมารอรอรับเช็คของเรา
มารอ มารอรับเราเออ รอรับเงินเราแล้วก็ไป
เออ
เออแอบ
คุมแล้วตอนตอนนี้คุมไหมภรรยาเราตอนนี้คุมบัญชีคุมแล้วยัง
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า
เออแอบถามนิดนึงว่าบัญชีก็คือไม่ได้แยกกันเนาะทุกวันนี้แยกกันไหมหรือว่าแบบ
เออ ก็เราวางแผนไว้เหมือนกันว่าในเรื่องของอนาคตที่จะออมเงินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออครับผมส่วนของของส่วนตัวที่เรามีกันอยู่แล้วก็
ค่ะ
ก็แยกกันก่อนอะไรเงี้ยเออแต่วันหนึ่งเราก็ควรจะหาอะไรที่มันเป็นสมบัติร่วมกันส่วนกลางเพื่อ
ก็แยกกัน เออ
ของลูกอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
อ่ะอย่างอย่างนี้ต้องเปิดบัญชีไว้เผื่อให้ลูกเลยไหมเหมือนแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเลย
เออ ก็อย่างนั้นใช่ใช่ครับใช่
เออ
คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่ชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อคิมเบอร์รี่นะ
เปิดแล้ว
แยกแยกกันเปิดด้วย
อ๋อ
แยกกันเปิดแล้วก็เก็บไว้ให้ลูก
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือต่าง
อ๋อ
อ๋อต่างคนต่างเปิด
คนต่างต่างเปิดของตัวเองให้ลูกงี้อ๋อเป็นเงินที่ห้ามใช้เลย
ใช่ใช่ใช่ เป็นเงินใช่แล้วก็แบบอย่าง
อ่ะอย่างตอนนี้ของหมากสตาร์ทที่เท่าไหร่แล้ว
อย่างพวกทำประกันอะไรเงี้ยก็ทำไว้แล้วก็เก็บเงินไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อ๋อ
ตอนนี้ในบัญชีตั้งต้นมีเท่าไหร่แล้วเพื่อลูก
อ๋อ ต้องบอกไหมล่ะ
<laughs>
ต้องบอกไหมก็ก็เก็บออมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เออ
เดี๋ยวนี้แบบ
เพราะมันค่าใช้จ่ายเยอะเนาะการเลี้ยงลูกคนหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายเยอะหลังแต่งเนาะแต่งบ้านอีกเนาะโอ้ย
เออโอ้ตอนนี้เหลือภาระอะไรบ้างฮะ
ก็เพียบเลย
หรอ
เยี่ยม
บ้านนี่แหละครับ บ้านนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็งานแต่งก็จบแล้วเราก็สบายใจไปส่วนหนึ่งละ
เออ
ครับผม
บ้านคือเรือนหอที่อยู่อยู่ใช่ไหมพี่หมากเออ
เรือนหอที่อยู่ใช่ครับ
คือยังทำไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตกแต่งเรื่อยๆมีรื้อถอนมีทุบอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่หมาก
เหลือตกแต่งเรื่อยๆ ระหว่างกะระหว่างทางมีครับ แต่ตอนนี้มันสามารถผมอยู่สบายแล้วตอนนี้สบายมาก
เออ อ่าเข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางใช่ใช่
อ่า
อย่างนี้ถ้าแบบจะอยากได้อะไรแพงๆหรือมีมูลค่าต้องขอคำอนุมัติจากคุณคิม
เออ
ใช่ครับใช่
เบอร์รี่ไหม
วาย
ต้องคิด
ชัดๆเลยเหรอ
ใช่ครับต้อง
ชัดเลย
อืม
ต้องคิดเยอะๆเลยครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ไงบ้านเราเคยมีบ้านบ้านมาแล้ว
อ่า
แล้วก็แบบเคยสั่งของเคยซื้ออะไรมาแล้วแบบเฮ้ยมันกองอยู่ที่บ้านเต็มเลยอ่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องคิดนิดนึง
อ่า อ่าอ่า คิมเขาเคี่ยวไหมอ่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องรถเก่าอ่ะรถเก่า
เออ
อ๋อนั้นไม่นับครับ
อ่ะอยู่ดีอยู่ดีก็นอกสินนอกสมรสเลย
รถ รถรถเก่าไม่นับแล้วรถรถเก่าเขาบอกว่าเก็บไว้เลยคันเนี้ยเก็บไว้เลย
อ่า
อ่า
ผมก็บอกผมจะเก็บไว้ให้ลูกขับนี่
เออต้องซ่อมด้วยอีก
เคยยื่นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วมันไม่ผ่านไหมครับคุณคุณไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็มีชักสีหน้าเรื่องเรื่องเรื่องรถนี่เหมือนกันนิดนึงนิด
ครับ
เออ
นึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ลูกจะขับเหรอ ฉันยังไม่ขับเลยอะไรเงี้ย
เออ <laughs> พอถึงวันนั้นไม่รู้จะต้องซ่อมอีกกี่รอบนะ
รถรถ ใช่ครับทุกวันนี้ยังซ่อมเลยครับ
อืม โอ้ซื้อมาซ่อมอีกแล้วเหรอ
ซื้อมาซ่อมซื้อมาซ่อม
อ่ะแล้วสำหรับเขาอ่ะถ้าเขายื่นอะไรมาเขาอยากได้กระเป๋าหรืออย่าง
นะ
เออ
เงี้ยเรา
อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ขัดเลยไม่ขัดเลยแล้วก็มันผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ ที่คิดแล้วคิดมาเยอะแล้วอ่ะกว่าที่จะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืม อ่า ค่อยตัดสินใจซื้อเอาจริงๆเราเราเรา spoil ภรรยาหรือเรากลัวเมียฮะ
เออ
<laughs> อ่ะทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่เลยทั้ง
เราควบคู่กันไป
ใช่เราเราก็อยากให้เขามีความสุขมากๆเออชีวิตนี้มันก็มีชีวิตเดียวเนาะ
เออ เออเออเออ
เออ ชีวิตมันสั้นเราก็แบบเอออยากมีความสุขอะไรก็ทำไปเลย
เออ อ่า
คุณหมากเชื่อขนาดไหนก็แบบว่าอ่าถ้าเชื่อภรรยาชีวิตจะเจริญอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้ายแรงนั้นน่ะ
ทุกคนพูดอ่ะร้อยคนพูดก็ร้อยร้อยคนพูดตลอด
เออ อืม
ใช่ครับ
จริงๆสิ่งก่อนแต่งเข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมว่าเชื่อภรรยาเจริญแบบหรือว่ากลัวเมียแล้วจะเจริญ
เข้าใจเลยครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะแต่งงานกันเราผ่านอะไรมาสิบปี ถ้าถ้าวันหนึ่งเราไม่เชื่อเขาขึ้นมา
อืม
มีปัญหาทันที ปัญหาชีวิตอ่ะมันเออจริงจริงเพราะเพราะฉะนั้น
<laughs> จากไม่มีปัญหาจะมีเลย
เออ สิ่งที่เขาเตือนสิ่งที่เขาคอยบอกอ่ะคือสิ่งที่เขาหวังดีที่สุดแล้ว อยากให้
อ๋อ
เราอยู่ในเวที่ดีอยู่ไปในทิศทางที่มันดีมันถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็คือแจ้งให้ผู้ชายให้ทราบทุกคนใช่ไหม
คือผ่านการ
เออเออแล้วมันแล้วแต่ประสบการณ์นะ
อ่า เพราะมาผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์มาแล้ว
เออ
พิสูจน์มาแล้วกว่าสิบปี
อ่า <laughs> อ่า
อย่างงานแต่งจบแต่ว่าแม่ก็เอาเรื่องแม่ก่อน
ผ่านงานแต่ง เออแม่ยังไงล่ะ
แม่แพ้แผ่น
นั่นไง
แม่เปิดแผ่น
อ๋อคุณแม่คุณแม่ชอบมาก คุณแม่ชอบมากเออชอบชอบเสียงเพลงครับ ชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบความสนุกชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามนั้น
คือปกติแม่
ตามที่เห็น
เป็นกิจกรรมที่เขาชอบอยู่แล้วหรือว่าวันนั้นจู่ๆมันมันสนุก
หรือเขามี skill ยังไงบ้าง
มันสนุกเขาเลยขึ้นไปเปิดหรือไง
สนุกเขาสนุก
อ๋อปล่อย feel ปล่อย feel
เขาเขาเออใช่แล้วก็ happy คง happy ที่แบบได้มาเจอญาติได้มารวมตัวกับญาติแล้วได้มาอยู่ในงานที่ เอ่อที่มีแต่ความสนุกอะมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยเต็มที่ไม่
เออ
ไม่ใช่แค่แม่เราทุกคนเพื่อนๆอะไรก็โอ้โหเต็มที่ไปหมดเลย
เราก็ด้วยทุกคนเลย วันนั้นคุณแม่ก็คือปล่อยจอยเลยเหรอแล้วเราก็ไม่ห้ามเราก็ปล่อยเลยคุณแม่เต็มที่
ไม่ห้ามครับ
เออ
<laughs> ห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อคือเสียงการันตีห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
เออ เออ
เห็นมีไปเต้นกับณเดชน์ด้วยใช่ไหม
เต้นกับณเดชน์ที่ที่อิตาลีก็เต้นกับณเดชน์
อืม เออ
คนนี้เขาตัว entertain เลย
เออ
ถอดเสื้อด้วยโอ้ไม่เอ้ยเอ้ยเออไม่ไม่
เหรอ เออ
มีคลิปอยู่แต่ไม่ปล่อย
โอเค มันปล่อยไม่ได้ใช่ไหมมันปล่อยไม่ได้โอเค
มันมาก มันมากมันมาก
เอออ่ะถัดถามเรื่องงานชุดงานแต่งนิดนึงพี่หมากมันก็มีดราม่าหลังหลังจบงานนิดหน่อยน้องๆที่ใส่ชุดสีขาวไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเห็นข่าวครับ แต่ว่าเราก็ขำๆมาเอาจริงๆเราเราสองคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
เออ อืม
แล้วก็ มันเป็นสิทธิ์ของของของสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าที่แบบเออเขาอยากใส่อะไรก็ไปก็ใส่
อืมอืม
เพราะว่าเราแค่ระบุว่า เอ่อ close to nature
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ว่าเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าอะไร ประเพณีหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะบางความเชื่ออะไรต่างๆมันก็มันก็สามารถเปลี่ยนกันได้
ความเชื่อ
หรือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเอามาแบบ
อืม ดราม่ากัน
ดราม่ากันใช่
คือตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอนตอนเห็นข่าวตกใจมาอ้าวกลายไปเป็นดราม่าเฉย
ใช่ก็กลัวน่ะเนี่ยเนี่ยก็กลัวน้องเขาซวยอีกอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์มางานแต่งเราแล้วก็ทำเขาซวยอย่างเงี้ยเออก็เราก็ขอโทษครับ
อืม
ขอโทษน้องเขาด้วยแล้วกันเออ
น้องน้องมีทักมาขอโทษ